สนับสนุนโดยซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาเข้าเมนูที่2 อ่อม
มันไม่มีพริก หลายอย่าง
ค่ะ
ไก่
อ่อมไก่ค่ะคุณแม่ค่ะ
พี่เคยทานแต่พี่ไม่เคยเห็นวิธีการทำ
ค่ะ
เหรอ
วันนี้แหละจะจดจำเอาไว้ด้วย
มีอะไรบ้างไหมคะ
ใช่
อันดับแรก
ตะไคร้ก่อนค่ะเพราะว่านี่ต้องโขลกให้ละเอียด
ตะไคร้ครับ
โขลก
หั่น
ก่อน
ละเอียดเลย
มาแล้วก็โขลกครับ
โขลกให้ละเอียด
ตะไคร้แล้วก็นี่ต้องใช้นี่ด้วยเหรอคะ
ไปละ ทีหลังค่ะใช่ทีหลังค่ะ
หอมแดง ต้องโขลกด้วยป่ะ
โขลกด้วยค่ะพริก
แล้ว พริกป่น
พริกขั่ว
ไม่เป็นไร
แห้งจริงๆไม่คั่วหรอกค่ะแต่อันนี้คั่วมาแล้วก็ไม่เป็นไรก็จะได้หอม
อ๋อ
<laughs> ที่จริง พริกแห้งนี่เอามาอย่างนั้นเลยแล้วก็พริกนี้
แหมตำถี่มากเลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอกแต่ว่า
ชอบอย่าง
ตำถี่มาก
มันก็แทนกันได้
นี้ค่ะ
เลยอ่ะ
อาศัยสีสวยงาม
ครับ
อ๋อให้มันสวยงามแค่นั้นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผสมของอ่อมไก่ก็จะมีเนื้อไก่ น้ำปลาร้า พริกชี้ฟ้า พริกแห้ง ข่า ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง มะเขือเปราะ ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมครับ
อ่อมเนี่ยเป็นอาหารประเภทไหนของอีสานครับ
แกง
อยู่ประเภทแกงไหม
แกงอ่อมแกงอ่อม
ค่ะ
แต่มีน้ำ
เหมือน แกงเหลืองแกงไตปลาอะไรอย่างเงี้ยของภาคใต้อะไรอย่าง
น่า
อ่า
เงี้ยใช่ไหมเป็นชนิดหนึ่ง
จะอย่างนั้น ค่ะแต่น้ำมันจะอุจุอ่ะน้ำมันไม่เยอะก็จะคิกขุคิกขุ
เออ อุจุออน้ำ
น้ำ
คุกคิก
คุกคิกคุกคิกคิกขุไปใหญ่เลย
คุกคิก น้ำคิกขุ
จะดูน่ารักมาก
แม่ถ้าปั่นได้ก็ดีใช่ไหมหรือว่าตำดีกว่า
นั้น
ตำดีกว่า
เพราะ
ทำหอมกว่า
มันจะมีอะไรกลิ่นมันเออใช่ใช่
ของแท้ <laughs> เหมือนกับทำคนโบราณก็ทำกะทินี่จะต้องขูด
อ่าใช่ใช่
เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งใช่ป่ะแคนดี้
แต่ต้องใช้เวลานะคะคุณผู้ชม
เด็ด
แล้วแม่
ใช้เวลาพอ
ค่ะ
เอาสูตรมาจากไหน
จากคุณยายค่ะคุณยาย
ส่วนมากก็จะเป็นสูตรที่ต่อเนื่องมาเนาะ
เนาะ
โบราณค่ะจำมาเพราะสิ่งที่ชอบ
เนี่ยส่งต่อถึงหนูแหละส่งต่อถึงหนู
เออ
แต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะรับได้แค่ไหนตอนที่เขาส่งต่อมานะ
อ่าฮะ
มันก็มีเทคนิคของแต่ละ
ค่ะ
แต่ผู้หญิงนะพี่เอกยังไงก็ต้องรับไม่อยากรับก็ต้องรับเพราะว่าผู้หญิงต้องเข้าครัว
คน
คนต่างจังหวัดอะเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เขาบอกว่าของคนอีสานเนี่ยถ้าขึ้นชื่อคำว่าแกงเนี่ยจะไม่มีกะทิ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ไม่มีหรอกค่ะคนอีสานส่วนมากแต่
เขาถึงไม่ค่อยอ้วนกันนะพี่เอก
ถ้าแกงขี้เหล็กเนี่ยมันจะมีสองอย่างใส่กะทิกับไม่ใส่
อ่า อ๋อ
อ๋อมีเฉพาะแกงขี้เหล็ก
ค่ะ
มันจะต้องมีผักหลายชนิดซึ่งมีคุณค่าทาง
พี่ช่วยไหมพี่ช่วยไหมไม่
มันจะหนัก
ที่โขกอ่ะโขกเป็นจังหวะหน่อย
โภชนาการ
หมดไปใช่ไหม
มันโขกมีจังหวะ <laughs> ทำไง
เดี๋
<laughs>
ไม่งิ้วต้องตอนใส่ไหม
อ่าพี่เอกมาพี่เอกข้อมือดีอ่ะเปลี่ยน
ยวขอ
ลองให้พี่เอกดูที่เอา
กันเปลี่ยนกันลูกสาวเปลี่ยนกัน
ไม่ต้องละเอียดมากนะครับพี่
งิ้วต้องต่อละแคนยูแปไป
ดูจอมไป
อ๋อ
งิ้ว
พอแล้ว
นี่คือการโขกแบบมีจังหวะ
ต้องต่อ
พอละ
พอแล้วเหรอ
พอแล้วค่ะ
อ๋อ
อันนี้เอาลงทีละหน่อยอ่ะ
ใส่อะไรครับเนี่ย
เอาแม่พูดด้วยใส่หอม
หอม
หัวหอมหัวหอม
แม่ใส่หัวหอมเข้าไปแล้วนะคะ
ใส่หัวหอมใส่หัวหอมแดงค่ะ
อ๋อแล้วพริกพอแล้วเหรอคะแม่คะ
โขกโขกแบบขี้ขูด
โอเค
<laughs> โขกแบบบุบ
โขกคลิก
บุบบุบอ๋อ
อย่าให้มันละเอียดมากพอแล้ว
เอาแค่พอบุบ โอเค
มันจะได้เคี้ยวโดนบ้างถ้าละเอียดมากมันก็
มีหลายคนก็บอกพี่เอกนะว่าแคนดี้จริงๆเป็นคนชอบกินแล้วทานทั้งวันเลยแต่ทำไมไม่อ้วน
โอ้ เอางี้ดีกว่าเนี่ยตั้งแต่นางมาเนี่ยพอพูดช่วงเบรกโฆษณาปั๊บนางไม่หยุดเลยค่ะ
อ้าว แต่ว่าก็ทานเหมือนกันด้วยกับพี่ไฮแต่ทำไมพี่ไฮไปอย่างโน้นแล้วหนู
พี่ไฮทานน้อยกว่าแคนดี้ค่ะ
จ้าคนทานน้อย
บุบบุบ ทีเดียวโป๊ะเราก็พอเลย
นี่อะไรนี่ซ่อนอยู่ในต้นในของหวานในกี่อันนี้ของหนูเนี่ยฮะ
อย่าพูดไปเดี๋ยวเขารู้กัน
หนูทานเก่งค่ะโดยเฉพาะ ขนม
ระบบเผาผลาญเขาดี
ขนมก็ขาดไม่ได้เต็มห้องเลย
เป็นคนแบบชอบแต่ว่าไม่เคยออกกำลังกายหนักนะคะไม่เคยแบบเข้าฟิตเนสเข้าโยคะ
นี่ที่พี่ออกขาจะขาดแล้วเนี่ยพี่
ไม่เคยเลย
ออกจนกุดไปหมดแล้วเนี่ย
แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าใช้พลังงานบนเวทีค่อนข้างเยอะมาก
มาเดี๋ยวแม่เก็บตก
ไม่ใช่ไม่ใช่ระบบเผาผลาญระบบเผาผลาญ
ผมไม่ใช่หรอกพี่บนเวทีเหงื่อย้อยใครย้อยแต่พุงยังกองไปในเท่งอยู่เนี่ย
แม่ค่ะ แม่ขา
จ้ะ
ทำไมต้องใส่น้ำอะคะไม่เอาน้ำมันอะไรไม่เอาใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะใส่น้ำให้
ไม่จำเป็นเนาะ นี่ไงอาหารอีสานเขาหนูชอบกินตรงนี้พี่เอกเขาไม่ค่อยใส่น้ำมันเขาจะ
นิดเดียว
แต่หนูพี่เอกเห็นหนูก็กินแต่อาหารอีสานแล้วไม่หนูอ้วนนะ
ใส่น้ำ ก็หนูก็กินเกิน limit ไปนิดนึง
อาหารอีสานก็อ้วนนะ
นิดเดียว
ขนาดพี่ยังอ้วนเลย
อ้วน
แก้มไปเยอะ
อาหารใต้อะกินแล้วจะไม่อ้วน
นี่ไง
ใช่แต่จะลงพุง อยู่กันอย่างนี้ไหม
ตอนนี้ใส่อะไรคะ
เล่นกันทั้งวันน่ะ
น่ารักดีน่ารักดี
ใส่
ไก่ค่ะ
ไก่ลงไปแล้ว
คือถ้าเป็นอ่อมไก่ก็ใส่ไก่
อันนี้อะไรครับเนี่ยอันเนี้ย
หั่นหั่น หั่นผักใส่
อะไร อันเนี้ย
ผักชีลาว
แม่ขาน้ำเริ่มแห้งอะค่ะ
ค่ะ
เอาคั่วไปก่อน
ยังค่ะ ยังไม่แห้งยังมีน้ำอยู่
ต้องคั่วเหรอคะ อ๋อต้องให้เขาแห้งเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคนที่เป็นนักร้องหรือเป็นหมอลำเป็นศิลปินพื้นบ้านดังสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ดังเพราะไปจ้างเปิดเพลงแล้วไม่ได้ดังเพราะว่าไปออกทีวีแล้วคนรู้จักแต่ดังเพราะไปเล่นวันนี้แล้วคนที่เนี่ยล่ำลือกันว่าคนนี้เล่นเก่ง
อันนี้มันไม่ดี
ปากต่อปาก
แล้วไปดังอีกที่หนึ่งก็เล่นอีกที่หนึ่งคนเนี่ยล่ำลือกันว่าคนนี้เล่นเก่ง
ล่ำลือกันขนาดที่บอกว่าทำให้สนามมวยเขาแตกกันมาแล้วอะค่ะตอนนั้นมีช่วงหนึ่งคุณแม่เล่าให้ฟัง
สนามมวยลุมพินีพังเลยนะคะ
อืม
สนามมวยลุมพินี
ผู้จัดการมายืนน้ำตาไหลเลยพังหมด
เพราะคน
คนเยอะเกินค่ะ
ไม่อยากมาดู
เยอะเกิน
คนเยอะเกินเข้ามาแสดงกรุงเทพทีแรกอะค่ะครั้งแรก
ตอนนั้นกี่ปีแล้วคะแม่คะ
เขายังไม่เคยเห็น
ประมาณกี่ปี
พี่เอกอะเห็นคุณแม่ครั้งแรกจากอะไรรู้ไหม
อุ้ยนานมาแล้ว 40กว่าปีแล้วค่ะตอน
ค่ะ
เห็น
นั้น
40ตายแล้วหนูยังไม่เกิดแน่เลยอะ
ครั้งแรกเลยเห็นครั้งแรกเพราะว่าคนใต้เนี่ยเขาไม่ฟังหมอลำเขาไม่รู้จักหมอลำไงแต่
ใช่
ค่ะ
พี่เห็นครั้งแรกจากภาพยนตร์
อ๋อเรื่อง
ของชลินนันทนาคร
แผ่นดินแม่
แผ่นดิน
ค่ะแผ่นดิน
น
แม่
แม่ค่ะ
ิว
ต้องต่อนะ
แขนยูด
จริงๆเลยหนูเนี่ย
ใส่น้ำปลาร้า
อ๋อใส่ปลาร้าแล้วค่ะใส่ปลาร้าแล้วใส่น้ำปลาร้าดิบๆเลยเหรอคะแม่ไม่ต้องต้มใช่ไหมคะ
ใส่แล้วครัว แล้วมันสุกอยู่ในนี้อยู่แล้ว
แล้วก็ต้มในนี้เลย
เอามันก็ต้มอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไงหนู เนี่ยพอใส่ปลาร้าไปแล้วหอมเลย
อนุเนี่ย แม่จ๋าใส่แค่นั้นเองเหรอน้ำปลาร้าเรื่อยๆค่อยปรุง
เรื่อยๆค่ะ ถ้าใจร้อนเดี๋ยวมันแก้ไขไม่ได้
โอ
ใช่ใช่ใช่
ค่อยๆปรุง
้
แม่ตอนภาพยนตร์เรื่อง
นี่แม่ได้ไหม
แผ่นดินแม่เนี่ยตอนนั้นแม่อายุเท่าไหร่
อันนี้แม่อายุ18
แต่นั่นคือกำลังเปรี้ยงเลย
ค่ะ
โอ้โห
ดังงานล้นมือเลยค่ะแต่เป็นลำกลอน
อ๋อดังลำกรก่อน
ลำคู่เนี่ยคือร้องสองคน
อืม
สองทุ่มครึ่งถึงสว่างนี่จะลมโต้เวทีกันโต้วาทีกันแก้กันอยู่ตรงนั้นอะทั้งคืน
แม่เริ่ม แม่เริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะคะ
แล้วเป็นกรสดไหมครับ
16ค่ะ
16
เป็นกรสดไหม
ไม่ค่ะ
กรตับที่เรียนมา
เรียนมาครูเขาแต่งให้
อ๋อ
เนาะ
แม่เนี่ยตั้งแต่อายุ 14คุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณยายก็ให้เรียนแล้วค่ะพี่ก็เรียนแล้วก็
ค่ะดังมาก ก็เรียนอยู่2 ปีเรียนอย่างเดียวมี
เรียน 2 ปี
ไปเรียนหมอลำ
ครู
เรียนหมอลำ
เรียนกับครูหนูเวียงแก้วประเสริฐเป็นคุณป้า
เวลาลำเหมือนแม่หนูเวียงนี่ไหม
ตอนเรียนน่ะจะร้องเหมือนแล้วก็ฝึกลูกคอลูกเอื้อนค่ะแล้วก็ทำให้เหมือนพอเรียนจบแล้วเนี่ยเราก็มาฝึกเพิ่มเติม
อ๋อแต่พอมา มาเป็นตัวเอง
อื
มาฝึกเพิ่มเติมนี่
ม เอาตัวเราเข้าไป
สำเนียงทำนองการร้องจะไม่เหมือนครูละ
ครับ
อ่าอ่าอ่า
อะไรที่เราขึ้นได้เหมือนกับเพลงงิ้วตองต้อนนี่เหมือนกัน
อืม
มาดั้งเดิมมันจะร้องแค่ โอ้ยไอเออเออเออแค่เนี้ย แล้วเราก็มาฝึกเพิ่ม
อ๋อ
โอ้ยไอเออ
อืม
มัน
ถ้าเราอะไรเราทำได้เราประยุกต์
ถ้าเป็นกราฟจะมาอย่างเงี้ยตุ๊บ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 ปุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
อ่าฮะเออตุ๊ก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 อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
คล้ายๆทำให้คนง่วงง่วงอยู่แล้วเสดิร์ดขึ้นมาเลยอ่ะ
นี่คือความเป็นเสน่ห์ สะดุ้งเออเออสะเดิด
เสดิร์ดเห็นภาพแล้วเสดิร์ดภาษาอีสานคือ
สะเดิดคือสะดุ้งเอาน้ำไหม
เสดิร์ดดงอ่ะ
สะดุ้งสะดุ้งค่ะ
เอาน้ำอีกไหม
เห็นแคนดี้เนี่ยถ่ายคลิปตลอดเลย
ค่ะ
เอาถ้าสมมติว่าไม่มีการถ่ายคลิป อยากได้สูตรของคุณแม่จำแบบวิธีอื่นมีวิธีไหนบ้างเนี่ย
ก็คงต้องแอบ
แอบถ่ายแบบเนี้ย
เพราะแม่อธิบายไม่ได้
<laughs> ไม่อธิบายแม่อธิบายไม่ได้
เออ
เป็นสูตร
อธิบายไม่เหมือนมาดูแบบนี้นะคะอธิบายแล้ว
ใช่
อืม
มันแบบว่าเราพูดไปมันไม่เหมือนตาเห็นอ่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้แคนดี้ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรอาจจะต้อง
อ๋อ
ให้คุณแม่ทำให้ดูอย่างเงี้ยแหละค่ะก็คือที่บ้านมีเพราะคุณแม่น่าจะ
ทำเพิ่มเติม
ใช่
มีสูตรจากคุณยายอะไรอีกหลายๆอย่างเพราะคุณแม่ทำกับข้าวอร่อยแต่ไม่ทำเองเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
จริงๆการทำกับข้าวอาภาพรพี่เอกว่ามันเป็นศิลปะอย่าง
ค่ะ ใช
ใช่ใช่
หนึ่งนะเพราะว่ามันจะต้องมีวิธีการปรุงมีวิธีการชิม
ใช่ อือหือ
คนบางคนถ้าลิ้นจระเข้ก็ทำไม่ได้
อ่าฮะทำไมอ่ะ
ค่ะ
เอาลิ้นจระเข้มันไม่รู้รสชาติไงมันจะ
เอามือจับด้วย
เออใช่
กินยังไงอ่อมมันไม่มีน้ำเหรอครับแม่
มี
มีค่ะเดี๋ยวเราใส่
แต่ยังไม่ใส่ไงคะ
แต่ตอนนี้คือคั่วให้แม่บอกว่าคั่วให้หอมก่อนเนาะ
คั่ว คั่วให้เขาสนิทกันให้เขารู้จักกันอย่างดีๆใส่น้ำเลยอ่ะ แม่อย่าเกรงใจหนูนะแล้วแต่แม่นะ
<laughs>
เรียกจำได้ไหมแม่อ้อยกาญจนา
ทำอะไร
คั่วไข่ไงที่ปิดหนังอ่ะ
ใช่ใช่
คั่วอย่างเงี้ยให้เข้าเนื้อให้แบบละมุนละไมต้มน้ำแห้งแล้วแห้งอีกเงี้ย
ถ้าไก่สุกแล้วเราก็ชิมน้ำมันว่าพอดีไหม
ครับ
อืม
ถ้าพอดีอร่อยแล้วเราเอาผักลงเอาผักลงแล้วปิดฝาจบ
เอาผักลง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูอ่อมไก่สูตรเด็ดประจำบ้านของแม่บานเย็นรากแก่นแม่เห็นแล้วท่าจะแซ่บอีหลีนะครับ ต่อไปก็มาถึงเมนูของหวานของแม่เรียงกันเลยนะฮะกับเมนูกล้วยบวชชีอันดับแรกแม่เรียงบอกว่าควรเลือกใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกหน่อยนะครับเพราะเวลานำไปทำกล้วยบวชชีเนี่ยจะได้รสชาติหวานอร่อยจากกล้วยนั่นเองครับ เมื่อเลือกกล้วยได้แล้วก็นำมาปอกเปลือกและหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ ซึ่งส่วนผสมของกล้วยบวชชีวันนี้ก็ไม่ยากนะฮะนอกจากจะมีกล้วยน้ำว้าแล้วก็จะมีน้ำกะทิ น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็เริ่มทำกล้วยบวชชีกันเลยโดยเริ่มจากนำกะทิไปตั้งไฟ ใส่เกลือตามลงไปเล็กน้อยนะฮะคนให้เข้ากันสักหน่อยแล้วก็รอจนน้ำกะทิเดือด
เสร็จยังเล่า
ยังค่ะ
รอกินนะเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู
อ๋อ
่ น้ำกะทิไม่เดือดดูเด้
โอ้โห ฉันไปร้องนอกนะงั้นน่ะ
ค่ะ
เมื่อน้ำกะทิเดือดแล้วให้ใส่กล้วยที่หั่นไว้ลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายคนให้พอละลายรอเดือดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูกล้วยบวชชีของแม่เรียง พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาล้อมวงชิมกับข้าวแม่กันครับ
ปกติโดยทั่วไปเนี่ย
กินต่อ
ผู้หญิงสนิทกับคุณแม่อยู่แล้วแล้วคุยเกือบทุกเรื่องแคนดี้เป็นอย่างนั้นไหม
เป็นค่ะเป็นค่ะ
เรื่องความรักได้คุยไหม
แต่ว่าคุยได้ทุกเรื่องค่ะ
อยากรู้ว่าคุยเรื่องความรักเนี่ยคุยยังไงปรึกษาไงเอาถ้าแบบเขาทะเลาะกันจะปลอบยังไงจะคุยยังไง
สมัยเด็กๆหนูกับแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ไม่เคยมีสักช่วงเวลาเลยที่รู้สึกว่าเราขาดความอบอุ่นจากเขาแล้วเราก็รู้สึกภาคภูมิใจมากที่เห็นคนคนหนึ่งที่เกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อเราคนเดียวแม่แบกสิ่งอะไรไม่รู้ไว้ ใหญ่ระดับโลกระดับประเทศแล้วเขาทำได้ดีเนี่ยคือสิ่งที่วิเศษสุดในชีวิตหนู